รักสามปียิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมหมดข้างรักไม่มีพักจริงๆนะคะสำหรับคู่ของพี่แอฟ ทักษอรแล้วก็พระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างหนุ่มนนกุลหรือว่านนชานนท์นะคะซึ่งก็คือทริปจีนล่าสุดนี่แหละบอกเลยว่าหวานจนแฟนๆเนี่ยใจละลายไปตามๆกันเลยคุณผู้ชมค่ะโดยนะคะก็คือว่าความรักของทั้งสองนะคะตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่ปีที่สามอย่างอบอุ่นและชัดเจนแม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยออกมาเปิดเผยนะคะเรื่องความสัมพันธ์แบบตรงๆแต่ภาพและโมเมนต์นะคะที่ค่อยๆปล่อยออกมากลับเต็มไปด้วยพลังงานของความรักที่มั่นคงและใส่ใจกันมากจนแฟนๆอย่างเราๆนะคะยิ้มตามได้ตลอดคุณผู้ชมอย่างทริปล่าสุดนะคะที่ไปเช็คอินนะคะที่ประเทศจีนทั้งคู่นะคะตัวของพี่แอฟแล้วก็นนกุลเนี่ยก็คือไปด้วยกันกับครอบครัวของนนกุลนี่แหละโดยก็มีภาพโมเมนต์หวานๆหลุดออกมาจากน้องสาวของหนุ่มนนกุลหรือว่านนชานนท์นะคะที่แชร์ภาพหมดข้างรักเอาไว้ให้เห็นแบบไม่ตั้งใจแต่ชัดเจนสุดๆนะคะตามคลิปที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยคุณผู้ชมโดยในภาพนะคะเผยให้เห็นขณะที่พี่แอฟ ทักษอรของเรานะคะกับนนกุลกำลังเดินคุยกันกระหนุงกระหนิงนะคะดูเป็นธรรมชาติของคู่รักก่อนจะมีอีกซีนนะคะที่ทำเอาหลายคนเนี่ยใจสั่นค่ะเมื่อพี่แอฟนะคะยื่นหน้าเข้าไปมองนนกุลอย่างแผ่วเบาคุณผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าช็อตนี้เองนะคะเต็มไปด้วยสายตาที่หวานแล้วก็ละมุนเอามากๆกันเลยแหละจนแฟนๆหลายต่อหลายคนอดไม่ได้นะคะที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชัดเจนและน่ารักมากคุณผู้ชมโดยแฟนๆก็เข้ามาแซวกันฉ่ำนะคะว่าชานนท์คุณจะเขินอะไรเบอร์นั้นนะคะคุณทักษอรเขาก็ชอบหยอกแฟนอันเนอประเด็นคือนะคะอีชั้นเขินบิดไปบิดมาแล้วค่ะแม้นึกว่าคุณชานนท์จะก้มลงมาจุบซะแล้วออนน่ารักขนาดนี้จะไปไหนรอดนะคะแต่งเธอค่ะลุ้นๆนะคะบางคนก็บอกต่อนะคะว่ารู้แล้วว่าพี่นนท์ทำไมไม่อยากให้เห็นเวลาพี่แอฟออนเข้าใจแล้วค่ะน่ารักมากนะคะลุ้นๆนึกว่าคุณชานนท์จุบคุณแม่น้องปีหนึ่งจุบซะแล้วค่ะเราละลายแทนแล้วค่ะคลิปยาวไม่รู้แอฟโดนอะไรไปบ้างนนท์คงหมั่นเคี้ยวออนขนาดนี้รักมากนะคะแอฟนนท์อิจฉานนกุลอาน่ารักนะคะเหมือนดูซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยโอ้โหบอกเลยคุณผู้ชมว่าหวานกันสุดๆเลยแหละค่ะถึงขั้น เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่ติดตามคู่นี้เข้ามาแซวกันแบบฉ่ำๆจริงๆในเรื่องโมเมนต์หวานๆนะคะของพี่แอฟ ทักษอรกับหนุ่มนนกุลซึ่งหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยก็มักจะมีโมเมนต์นะคะร่วมเฟรมกันบ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นภาพทานข้าวด้วยกันนะคะไปงานครอบครัวหรือแม้แต่โมเมนต์อวยพรวันเกิดที่มีความหมายลึกซึ้งจนคนในวงการและแฟนคลับนะคะหลายคนเริ่มจับตาความสัมพันธ์แบบไม่กักนี้พร้อมกับสนับสนุนนะคะให้รักครั้งนี้เดินต่อไปอย่างสวยงามค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการบันเทิงไทยบ้านเรานะคะที่แฟนๆเนี่ยพร้อมสนับสนุนและลุ้นข่าวดีนะคะในอนาคตข้างหน้าของพี่แอฟกับหนุ่มนนกุลกันอย่างมากมายเลยแหละค่ะ